สบายดีทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวติ๊กบ้านนา ชาแนล พี่น้อง ซั่วขี้เหลาอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ลองซั่วกินขี้เหลาเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือ
จากบ่ได้ว่าฉันเก็บก่อน
นี่ เออเริ่มเอาอีกเออ พอ พอแล้ว ไป ซั่วขี้หลัว <coughs> ก้นขอกได้พี่น้อง มาพี่น้องก็มาเก็บผักบัวเพื่อ ใส่กับซั่วขี้เหลามันหอมๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้รู้สึกว่าบรรยากาศแบบ อื้อพี่น้องเอ้ย ลมแรงแรงพี่น้อง ไปสถานที่ที่ แซ่บบ่ สิเบิดบ่ได้บ่เลย
นอนอยู่บ้านทุกคนนั่นหรือว่านอนอยู่นี่
มาซั่วขี้เหลาพี่น้อง
อืม เขาขึ้นไปก็ได้เขาจักสิเขาเหือนที่สั่ง คือไว้ ชุกเพื่อนเนาะ เพื่อนเอ้า ปิดเลยประตูมันยานแบกเอาที่ อืมยาน คือบ้าน ให้เขากินเขาแล้วคุณ แป้งแล้วก็นำขึ้นมา และสวนมันก็ข้าตู้มันเลย นั่นเลย เดี๋ยวเขา มาคือมา กูมาก็กินบ่ได้
อืมงามเลยงามเนาะลูก
อืมนั่งนี่เราหลบอยู่นี้ยาล้ำเท่า
เดี๋ยวนะ ดูก่อน
สองวันคือขวดน้องบ่เลยทรมาน
หนูรอที่มาแล้วมั้งเสาร์นี่จ้ะเนาะ
นะ
รอเมื่อที่หาเหรอ
อืม คือหนักอยู่เพิ่นหนักต่ออยู่
เออลุงกินเดี๋ยวไหม
บ้า ตัวบอกไปนำเถานะ
โยไปดำหน้า
โอ้
หลับจากดำหน้าเราพวกมึงดี
อืมอืม
มาเจอกันแม่ไปดำหน้านี่เหรอ อืม มาเถอะเลย เดี๋ยวมือไปแล้วไม่ใหญ่ฮะรถมัน
อืม
มันหนักมากคำรถพี่
มาจากมึงอ่ะ
มันพวกมา
อืม
ถูกกระดาษไป
น้ำ
ไม่มีเงินให้สักกับบุญไง
มาใส่เลย
พอได้มันพอได้มันคือว่าตึกขึ้นมันนะจ๊ะมันก็คอเจ้าอยู่
พ่อคุณเจ้ายังคนเขายังมีผู้พ่อคือกัน
นุ่มก็นุ่มมันไปหาเงินนอกมัน
เหนื่อยมากไทย
แต่นามันเท่ากันเลยนะ
เออเปิดตัวนาเปิดมันก็สิ
น่ะมือเดินทางคนเฒ่าแล้วคือมือนี่เนอะ มันถอยหลังว่าสิใหญ่เด้อ
เออ นับมือ
กินนี่ที่ลาบวงกับจักดี นี่ทางจัง เห็นนะเนี่ยที่จางเลย
จริงจังจริงบ่เป็น
สมอนเอากบเด้เขียดเด้เอาไปให้เขากิน เขากินก็มีอยู่หักแม่เขาบ่อยาก
จะไปหาได้กบได้ชื่อเนาะ
อืมไปกบ
ยอมเลยกับเปิ้น
คือว่าได้กบ สี่โต หาโต
มันก็ยอมมันเราจังได๋เถย
ปะเจ็ดโมงซ้ำช่องหนึ่งช่องหนึ่งก็มาเจอได้อ่ะเป็นไง กินโดนนะ
ที่ว่ามันเขียนในตลาดอะ ไปโหสบาย เป็นไง แม่ไปบ่ได้เลย คอยยังไปพุโตจะไป
เจ้าจักห้าโมรเป็นอันนี้เอื่อยนี่สิไปอันนั้นอีกเลยใช่ไหม
อืมจะตักพนันที่หลังเว้ย
ไปควมก็ห้อยอยู่เลย
ไปไหนไปเมือง
อืม
อืม เอาเปิดที่นั่น
ก็พอไปอยู่หันเลยยังยังหน่อย
อยู่โต๊ะตีอยากออกเลยตีละ
ลูกแล้วมันดีซี่แล้วมันได้ มันคือคนนี้ลูกเขาบ่ดีซี่เขาบ่ได้
ลูกบ่ได้เห็นนี่ยามันมือเรามันจะเป็นบาตาย
ยาก็พูดกัน
พูดอะ
ไปแล้วคือเก่งเขาบ่เพิ่นมันชอบคนเขาจะรับ
มันมันมัน
ก็คือว่างานคอยหัดอื่นก็ไปเว้าดอก จำนี้
เลือดไป
ฮะ
เลือดไป นี่ล่ะ มันได้บ่เป็นไผ่มันได้บ่เป็นไผ่เอาไปดูไปนอนนั่น มันใหญ่
ไผดูดูดูแต่จังได้ลากได้แล้ว บ่รักยังผู้ใดว่าได้สามสิบเพื่อว่านี่ได้ละเติบได้ห้าสิบบ่บ่รัก ลอยน้ำมือน่ะนอนเล็กน้อย แล้วก็เต้สอดแจ้ง
วง กระบินนั่น มือมาเอา หน่อยยังมองใส่กันหมดแล้ว
คนกำลังลุกบ่เตะ
บ่เป็นแทนแล้วแล้ว ให้เขาแต้มเดียวเนาะมึงถือเท่านั้นแบกก็สิบ
อืม
บลักมาเช้าตับหลักเช้าอีกข้าวไปไป โอ้บลักนั่งงงเลย ตายมึงทิ้งมาแล้วไผ่หลวงพ่อหลวงแพ่งทิ้งพวกว่ามาไผ่
อืม
อะไรกับ จับ ตัวมันสไลด์ต่อเฮ้ยไผ่แต้มเดียวเห็นเพิ่นได้รักตึมโดด
อืม ก็รักคนใดว่าข้าวเดียวคนนั้นคนใดมันหาสิ
ต่อมาอีก ซื้ออีกเป็นแสนไผ่ของชีแตบก้าในบางทีเมื่อเตะหกแตบเตะมาเช้า เช้าของจับ ไปเปิดไผ่หกแตบอู้ยเบิกว่านายลูกเด็กว่ะไผ่เช้าของหกชีแต้มชีแต้มเตะกินโบกเราแล้วนี่ไผ่หกแต้ม
โอเค
ต่อมาไผ่ของกระแห้งไม่ได้เลย อ่ะกระทงหน่อยๆได้ลายที่เขาใช้โทรศัพท์เวลาไปเฮิร์นดีกว่าดีไปอืมไผ่อื่นจะแตะกระทงนี่เขาแห้ง
อืม อืม
ไผ่เขามีแต่เรียงแปดเก้าสิบ เก้าถ้าบินมาไผ่เจ้านี่บอสไผ่เขาแปดเจ็ดสี่อีกไล่ไปอีก ข้างได้เหมือนนั้นดีเลย พี่นางโทรเอาไปเอากับปุ่น ก็เลยแลนไปแบบพี่นางอีกกินปุ่นเรื่องพี่นางเบียร์แล้วก็ได้หรอก มันนั่งงอค่ะ ไม่เป็นไร ไปบ้านนั่งพอออกอะไรปุ่นมากยาวเอาปุ่นมาอีกแม่ จับก่อนใส่ทุ่งนึง
ได้ยินว่าไปเนี่ยก็ได้
ไอ้บุพาวค่ะมันมือมันขึ้นเหมือนคนเลือด ทำนี่เนาะ อย่าไปใกล้ก่อนมันเด้ นี่เด้บวงอยู่หลัง ใส่กันมันมือ แม่ไปอยู่นี่ก็เว้นก็เว้นไว้แผ่นดินมายา
มันมีอะไรนอน
ไม่เจ็บเลย
เขาหลับก็มาเดี๋ยวจะไปขางบ่แรงจะไปสิเป็นบ่ได้ คืนนี้คืนนี้บ่ได้ท้องคืนวันนี้
หมอเดินยากนะผม ตามคืนนั่นแหละเนาะ
อืม เกิดมานี่ได้สามสามสามตับสามจุก
จักจะคืนตอนนี้อยู่ไผ่
จังเลยมันบ่ม่วนมันมันอยู่จักอะไรเหรอบ่ว่าหาหาหาคืน
คอยดูกระโดดคอยหกคืนบอกเจ็ดก็แต่คอยอยู่ อยู่มาเหนื่อย
มันเป็นน้ำดมน้ำแหลง
อืม
มันก็ดังบ่เที่ยง
มันแพงเนาะ
ก็ว่าวันเสาร์ว่าซั่น บอกว่าในพอไปติดอันบอกอันนั้นดูดยา
จับตักทางนี้ดีจะไปดังแบบชาจัง
บ่เวียงก็ดูดยาใช้ใช้ปกตู้แม่นดูดน้ำนั่นเนาะ
อืม
มาเราไปชองกินยามันออกมาไทยมันเหม็นมันบอก อยู่ข้าวงานนึงก็ซักวาวอยู่เฮ้ย
มีใครไปสู้กัน
ว่าอัน
เรียบร้อยค่ะ
อืม ไปข้าวไปแคมบวกเหนื่อยตรง
เฮ้ยไปได้แบบนี้
โอ้คุณไอ้เจ้าเพชรนะมูแลท่าหวานหายามาแก่
อืม
ก็ไว้ซ่าอัน ก่อเป่า
ไปไหนอืม
เรื่องพอก็ไว้ส้มต่อ
ดูดิบ่ว่าบ่ว่าคักได้โรงเรียนกูจะกูติ่งกูติ่งกูต่อกูต่อ
ใช่ อืม
เฮ้ยเมื่อเรื่องอะไร นี่ต้องเชียร์สู นั่งปั้นเป็นธรรมะเนี่ย ยกเอามาดูนี่เลยนะ
เขาเอาอะไรไปหาเงินขับไปหาเงินคงที่เราดูช่างคุณรถน้ำมูกตัว
ลงไปนะ อืม
มันก็ได้แล้ววันมึงยามมึงมาก็ได้แล้วหาสิบพัน
สี่ห้าสิบ อืมไม่ใช่
พันเฮ็ดดีแล้วเขาว่าไปซื้อ
นี่เขามากตัวยา
มันไปซื้อนี่เขาซื้ออะไรแล้วเฮ้ย เออนะ มันซื้อบาทไป
อยากได้เมียว่าว่านี่จม
นี่คือเขาขับเขาจะเอาให้
อันได้เมียเนี่ย ป่านนี้ฉันนอนบ่ลืมตื่นนะครับ
อัน
ที่บ่ตื่นนอนใช้เหรอ นอนในบ่อแท้นี่ทนตีนเมียว่ะ
เออ
เจ้าอะทำบลอทำ มักจะรออะไรใช่ ทำไมไอ้น้องเขาเอ้าเหรออืมเอาหัวมา งามกดเจ้าใจว่า
ปืนนั่งคือสิได้นี่อันนั้น
อะไรมีอ่ะอะไรแห้ง
มาได้จะว่าปืนนั่ง
อืม อะไรไม่แห้ง
สาวเอาเงิน
ตั้งไว้ได้นะสุดเหรอ
สาวเขาเอาเงินให้ลูกซะอันดูในดอก
บอก
อาหารนั่น
มีนะเงินแสดงเลย
มันเช้าว่าอันแช่อันพันหนึ่งเงิน พันบาทใครได้จะหน่อย
อีเวนมา อีเวนขึ้นมากูจักคืออยากได้มีโน่เอ้าอยากได้มี
มันก็คือบ่ลานได้บ่ลานมึงบอกซะมันคือที่ห้า
ด่าลูกหลาน
จะมาคือตีหน่อย เฮ้ย เฮ้ยได้ก็แต่คือเพื่อน
อืม
พอนี่ก็บ่
ลา ตอนเสือเก่าคนที่บอกให้เพิ่น ถือใจ เมื่อไรมันคือไอ้กันเนาะ ของกินเขาแล้วก็ชนุยก็ชมพูพา เมื่อกระดังเขาเออรู้อยากรู้อะไรกินเขาบ้าไปอยากแตกมันผ่าเจ้ากูว่าเดินแตกจากคนอื่นมูเบอร์เจ้าเนาะถึงจัง บ้านนี้ก็มานั่งวางลูกคอย มันก็นั่งโต้ร่มเขาต้องกินนะคะว่าวน้ำลายแต่น้ำลายนี่นะงอต้องผู้ชายเขาเจ้า โอ้ผมถึงใจว่าหาหาอีห่านี่มันสิบ้าบ้าไปช่างวันน้ำลายแต่โผล่มาเขาว่าตัวนั้นกินเขาใช่
ครับ แม่น่ะ
กินมันหมด
แน่ เรียนหมดเป็นดา
มาลูกอย่างวะ ลูกหลานลูกหลานเล่าบ่ให้เขาบอก แซ่บหนองตัวกินเราเจอกันกินมาไปน้อง
สูงเหรอ สูงครับ
จะได้คุณเสีย
สอง
ไปแม่เท่าไหร่ ไม่ลง ซามาเฮ้ยสิว่าบ่
โอ้กูว่าจะป้าไปได้ดูที่บุคคลกิน
มันบ่แซ่บอะไรเขาบอกดี
แต่เราก็ไม่กิน กินเลย อะไร
คนเรานี่ตกชุมนี่คิดว่าแต่ก็ทิ้งไปไหน เฮียไก่ทิ้ง
ไปหาย ยังหายลูกไปแล้วป้าดูอีก ไปก็ ลูกไปแล้วก็ เล่าบอกเออเออน้ำลายเนาะเขาแน่ผู้เดียวแล้วป้าชุดข้างหมดละ ก็ยังหายมาเท่าแรกป้าก็ไม่แม่งหมดละไปอยู่บ่มัวทุน ป้าดูแต่แทะหมดละ
ไป ไปเรียนไปเรียนไปเลย
อืม แต่ก็หอดทุนแล้วเราก็ได้ป้าเออแต่ว่าเขา ถ้ากันหัวคนแต่
อย่ามาโจมแล้วลงตลอดจะบอกว่า อย่าเราคน
หลายคนนี่เป็นเอา ไปจนตา
เจาะ แล้วก็แอนได้ค่ะ ทำพอเจาะกว่างกูนี่
พอกัดจวกเลยละ
แต่บางมันจะพ่อเรื่อยหรือว่า
เออ
เมียจะขา เมีย
ลวกบาเดียว
ยังไม่เลย ยังไม่จังยังไม่จัง
น้ำหวานขึ้นมาแต่
ยังไม่จัง
เอามึงมาตกมาห้าม
แต่ว่า
เจอยัง
แต่ว่ามันบ่เข้มแต่ไปใส่เกลือเข้มไล่อีก
หน่วยอีเลย
เกินไป
เข้มโพดเออ
แต่หม้ออันนี้เขาก็อุ้มกัน
ไม่มีเกลือนะ
อะไรคือ ในการทำว่า
สร้างลบก็เกิดมาเป็นลบอีกเนาะ
โลกฟ้าเหือนปะปะ
ทางเหือนสัก
สนุกอยู่ไพ่เนาะ
สร้างกระซีเหือนอะไรนั่นนะ
บอกกันแค่บ้านทะเลต่างหนองหัน
อืม แฮปปี้ปะปะปะมด
พ่อว่าน่ะ ฮะพ่อว่าน่ะ แขนกูน่ะ แขน
โอ้ย